กิโลปรบมือให้อาจารย์ปิงปองหน่อยค่ะนะคะอาจารย์บอกว่ากินแค่สัปดาห์เดียวสองสัปดาห์เดียวพุงที่สะสมไว้มาหลากหลายปี ก็ได้อันตรธานหายไป แค่กิน macane แป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มากกว่านั้นนะคะคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้คือ ความจริงแล้วทุกคนในร่างในในของแต่ละคนนะคะมีไขมันอยู่สองสีด้วยกัน คือไขมันขาวกับไขมันสีน้ำตาล ไขมันสีน้ำตาลจะเป็นไขมันที่กระตุ้นเรื่องของการเผาผลาญให้คุณนั้นนั่งเฉยๆ กินเค้กก็ผอมทำอะไรก็ผอม กินข้าวก็ผอม แต่อีกอันนึงไขมันสีขาวอะค่ะเป็นไขมันเพลๆไขมันเซลลูไลท์ซึ่งมันเห็นได้อย่างชัดเจน macane จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สูตรตำรับที่มีสารสกัดจากกลุ่มของผลไม้ และชื่อ ursolic acid ที่สามารถกระตุ้นการสร้างไขมันสีน้ำตาลที่เหลือน้อยของคุณให้เพิ่มขึ้น ดังนั้นทาน macane ไม่ต้องกลัวโยโย่นะคะ เพราะว่า macane จะปรับสมดุลของคุณค่ะ ให้มีไขมันที่สามารถเผาผลาญไขมันไม่ดีได้ด้วยตัวเอง yes ไม่ yes คะ yes นะท้าเลยก่อนหน้านี้จริงๆอะค่ะ ถ้ารู้ว่ามางานนะ ทุกคนจะสวยกว่านี้อีกเนาะ ถ้าเกิดว่า macane ส่งไปหาทุกท่านทันค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทดลองดู เมื่อกี้บอกแล้วสามโลใช่ไหมคราวนี้มีใครสี่โลบ้างคะ นู่นทางนู้นค่ะสี่โล มีใครห้าโลบ้างไหมคะ ห้าโลอ่ะมีใครหกโลบ้างไหมคะ มีไหมคะ เลขหกไม่มีเนาะ เลขเจ็ดโลมีไหมคะ นู่นเจ็ดโล
แปดได้ทองอะ
นะกี่เดือนคะ กี่เดือนนะคะ สองอาทิตย์กี่โลนะ เจ็ดโลสุดยอดปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะนะคะ
จริงเปล่าวะเนี่ย
นะอันนี้ปรบมือแบบคนจนค่ะ ขออีกทีหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ
ขอดูหน้าหน่อยได้ปะ
โอ้ คุณเอ้ยเจ็ดโลเนี่ยเวลาสร้างเนี่ยสร้างแป๊บเดียวนะยี่ห้ออื่นนะคะ กินไปเถอะหมดไปเป็นเดือนสองเดือนก็ยังไม่ลงสักขีดหนึ่งค่ะ อันนี้แป๊บเดียวลงเลยนะ ก็ลองไปแอบถามทริคดูได้นะแปดโลมีไหมคะ มีไหมแปดโลยังไม่สวยอีกนะ เก้าโลมีไหมคะหนึ่งสองสามใครเก้าโลบ้างเก้าโลเก้าโลเก้าโลไม่ใช่ใช่ไหมสิบโลมีไหมคะ นี่ค่ะปรบมือดังๆให้ด้วย อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ได้เตรียมกันเลยทางนู้นด้วยใช่ไหมคะนะคะ กี่กี่สัปดาห์คะกี่เดือน
พี่มิวเนี่ยนะสิบโล
สองเดือนสิบโล
พี่มิวยกมือนะแถวหน้าไปอ่ะ
หรูไหม หรูอยากเอาออกสักสองโลก็ดีใจแล้วเนาะอันนี้ออกตั้งสิบโลอ่ะเลิศจะตายแล้วถามหน่อยเถอะปกติคนกินลดน้ำหนักอ่ะมันต้องโรยใช่ไหมคะ โอ้มันต้องโรยต้องแบบซอมบี้ใช่ไหมอันนี้ขอดูหน้านิดนึงได้ไหมยืนขึ้นให้หน่อยได้ไหมคะ
เออยืนให้ดูหน่อยสิบโลอ่ะ
ป๊า นะเออเอาสิ นี่เหรอคนกินลดน้ำหนัก นี่เหรอคนกินลดน้ำหนักให้ตายเถอะนะยังกับพระเอกช่องเจ็ดช่องสามอย่างนั้นเลยนะคะอ่าโอเคนะ ก็ฝาก macane ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ก็ทานง่ายเนาะเป็นซองเล็กๆก็ฉีกทานได้เลย จะกินก่อนกินหลังก็แล้วแต่คุณค่ะ
คนนี้อ่ะ
อยากกินข้าวได้น้อยลงก็กินก่อนอาหาร
คนนี้อ่ะ
ถ้าอยากกินข้าว
อ๋อคนนี้อ่ะ
ถ้าอยากเป็นส่วนของเรื่องของการ burn ก็กินหลังอาหารก็ได้แล้วแต่คุณค่ะนะคะ
หล่อหล่อ
ต่อไปค่ะ ชิ้นสุดท้าย ก็เป็นน้องใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะ ก็คือ The Jam Coffee Day ค่ะนะคะ มีใครทานแล้วบ้างคะ ชิมหรือยังนะคะ เมื่อเช้ามีบูธนะนะคะแล้วก็เอามาให้ชิมด้วย
วันนี้ไง ก็อร่อยดีชิมชิมที่เนี่ยครับผม
เนี่ยผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะ เป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ไม่ได้คิดขึ้นแค่ในประเทศไทย แต่ว่าความจริงคือสูตรตำรับนี้ความลับเลยนะคะ โรงงานเนี่ยมีการ create ตัวสูตรตำรับนี้ขึ้นมา เพราะว่ากระแสเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคเบาหวานสูงมาก เป็นความดันสูงมาก อ้วนดันมันหวานเนี่ยเป็นกันหมดเลย ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มันก็เลยออกมาตอบโจทย์ว่าอย่าให้เป็นเถอะ อย่าปล่อยให้เป็น ให้กันตัวเองไว้ค่ะ อย่าให้เป็นแล้วคุณก็จะมีสุขภาพดีแบบยั่งยืนตรงตามกระแสโลก คราวนี้เนี่ยในสูตรตำรับเนี่ยค่ะ ก็มีการคิดค้นขึ้นมา แล้วมี story เล็กๆว่า เราเตรียมงานเนี้ยไปขออนุญาตวช โดยเตรียม story ไปเสนอกับวช คือกรมวิจัยพัฒนาแห่งประเทศไทยอะค่ะ ว่าขอเอาไปประกวดงานระดับโลกได้ไหม นะโอ้ นี่ยังเล่าไม่จบเลยอะนะ เนี่ยแล้ววชเขาจะเป็นคนคัดเลือกค่ะว่าเวลาจะไปงานระดับโลกที่กำลังจะมีการจัดเนี่ยเขาจะคัดออกมาในนามของผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะแล้วเอาไปประกวดระดับโลก ซึ่งมีการจัดงานที่ประเทศเกาหลีค่ะในครั้งที่ สิบเจ็ด เป็นงานประกวดงานนวัตกรรมและ